สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้มุกมีประเด็นร้อนนะคะจากกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวสารในโกดังของรัฐบาลตามโครงการรับจำนำข้าว 10 ปีที่จังหวัดสุรินทร์โดยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะก็ได้เผยผลการตรวจข้าว 10 ปีแล้วค่ะโดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้เผยผลการตรวจวิเคราะห์ข้าวสารจากกระทรวงพาณิชย์ไม่พบสารเคมีตกค้างสารพิษจากเชื้อราส่วนคุณค่าทางโภชนาการไม่แตกต่างจากข้าวสารที่จำหน่ายในท้องตลาดแต่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเกินข้อกำหนดตามมาตรฐานสินค้าเรื่องข้าวหอมมะลิไทยค่ะโดยการตรวจข้าวนะคะก็จะมีการตรวจด้วยตาเปล่าการดมและกล้องจุลทรรศน์กำลังขยาย 30 และ 50 เท่าเพื่อตรวจสอบคุณภาพ 3 ด้านค่ะโดยด้านแรกนะคะก็คือด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมก็คือดูลักษณะทั่วไปดูสีดูกลิ่นดูสิ่งแปลกปลอมเช่นแมลงพวกมอดหินกรวดค่ะซึ่งผลการตรวจนะคะก็พบว่ามีสิ่งแปลกปลอมเม็ดข้าวทั้งเมล็ดเป็นสีเหลืองมีกลิ่นอับพบมอดมีชีวิตและชิ้นส่วนแมลงซึ่งไม่เป็นไปตามข้อกำหนดคุณลักษณะเฉพาะตามมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องข้าวหอมมะลิไทยค่ะส่วนด้านที่2ค่ะก็คือด้านความปลอดภัยนะคะก็ตรวจสารพิษจากเชื้อราสารตกค้างที่เหลือจากการรมข้าวสารเคมีที่มีข้อกำหนดก็คือต้องตรวจตามมาตรฐานการเกษตร250ชนิดการตรวจโลหะหนักค่ะโดยการตรวจนะคะก็ไม่พบสารพิษจากเชื้อรา7ชนิดแล้วก็ไม่พบสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช250ชนิดค่ะส่วนการตรวจโลหะหนักนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายมีความปลอดภัยแม้จะพบสารตะกั่วที่ 0.009 ทั้งใน 4 ตัวอย่างแต่ก็ถือว่าพบน้อยกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ 0.2 อยู่ถึง 200 เท่าค่ะและด้านสุดท้ายค่ะก็คือด้านคุณค่าทางโภชนาการที่ก็ต้องประกอบด้วยสารอาหารและแร่ธาตุนะคะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันพบว่าไม่แตกต่างจากข้าวสารที่จำหน่ายในท้องตลาดค่ะ โดยทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะก็ได้กล่าวว่าถ้าข้าวเนี่ยนำไปทำความสะอาดเอามอดเอาแมลงเอาฝุ่นออกก็กินได้ส่วนสารที่ตกค้างในการพบข้าวนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการพบที่ปริมาณน้อยอยู่ในระดับที่สามารถนำไปล้างก็จะลดปริมาณสารลงได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยังตอบเกี่ยวกับประเด็นที่พี่น้องประชาชนสงสัยว่าข้าว 10 ปีสามารถกินได้ไหมค่ะโดยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะก็ได้กล่าวว่าไม่ได้บอกว่าเป็นข้าว 10 ปีแต่เป็นข้าวที่ส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์ซึ่งกรมวิทย์ก็ได้ตรวจสอบคุณภาพว่ามีคุณค่าทางโภชนาการมีคาร์โบไฮเดรตไขมันแร่ธาตุวิตามินไม่ได้แตกต่างจากข้าวที่บริโภคในท้องตลาดค่ะแต่ว่าข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาก็จะผิดมาตรฐานวัตถุปลอมปนในเรื่องของแมลงตัวมอดที่ไม่ควรจะมีนะคะแต่ว่าถ้าตัดในเรื่องของการเจอพวกขาพวกปีกของแมลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ต่างจากข้าวที่จำหน่ายในท้องตลาดปัจจุบันค่ะโดยทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของประเด็นข้าวก็เหมือนกันซึ่งได้มีรายงานแน่ชัดแล้วว่าไม่มีสารปนเปื้อนย้ำชัดพร้อมให้ตรวจสอบทำตามขั้นตอนพิสูจน์ทราบก่อนเปิดประมูลค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะเชื่อมั่นว่าจะขจัดให้สิ้นข้อสงสัยของหลายฝ่ายได้หากพิจารณาอย่างไม่มีอคติเนื่องจากองค์กรกลางก็ได้เข้ามาพิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีสารอะฟลาท็อกซิกและควรขายได้ในราคาที่เหมาะสมสำหรับในเรื่องการประมูลขายนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เร่งดำเนินการขายอยู่แล้วค่ะก็จะคาดว่าการเริ่มประมูลข้าวนะคะไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะทางรัฐบาลก็ได้ตรวจสอบแล้วก็เผยผลการตรวจสอบข้าวสารให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพของข้าวก่อนนำออกประมูลในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 5:50 น.หลังรายการธรรมะรับอรุณสำหรับวันนี้มุกสุพิศราต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ